น่าสัมผัส
อันนี้ก็คือบอกตรงนี้ว่าไม่ได้อวยเขานะคะเพราะว่าไม่มีเหตุจำเป็นจะต้องอวยเขา
อืม
อย่างหนึ่งที่อยากจะบอกคือหอมอันนี้คือเรื่องจริง อย่างต่อมาซึมเร็วมาก
อืม
และอันนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์ว่า essence จะต้องซึมเร็ว เพราะส่วนใหญ่แล้วเวลาคำว่า
ใช่
essence น่ะมักจะเป็นตัวแรกที่เราลงให้กับผิว
ใช่ครับ
ก่อนที่เราจะลงครีมต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าบางตัวที่เรารู้สึกมันหนืด ครีมที่อยู่ที่บ้านเรารู้สึกว่ามันหนืด ให้ใช้ตัว BP Essence ตัวไฮยาของเราเนี่ยผสมลงไปก่อน เพราะฉะนั้นการซึมจะดีขึ้น
ใช้ร่วมกับโลชั่นตัวอื่นก็ได้
ต่างๆ ก็คือต้องทา
ทาแล้วทากันแดดทับก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับ
ได้ แต่ซึมดี หอมหอมจริง
หอมหอมจริง
อุ้ยหอมหอมเลย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลยค่ะ BP Essence Hyaluronic นะคะ หรือเจ้าตัวไฮยาตัวดังเลยนะคะ ตัวนี้จะเน้นเรื่องความชุ่มชื่นเป็นหลักเลยค่ะทุกคน ใช้แล้วไม่แห้งนะคะ เหมาะสำหรับคนผิวแห้ง แล้วก็คนที่อยากมีผิวขาวใส สรรพคุณของน้องก็เหมือนที่เขียนไว้เลยนะคะ จะเน้นเรื่องความชุ่มชื่นของผิวเป็นหลักนะคะ แล้วสำหรับใครนะคะที่อยากจะมีผิวขาวใสเป็นพิเศษ แนะนำให้ผสมกับตัวโลชั่นหรือครีมบำรุงที่เราใช้อยู่เป็นประจำก็ได้เลยนะคะ มาในรูปแบบของขนาด 1,000 ml นะคะ เรียกได้ว่าใช้ 1 ปีก็